สมมติว่าเบรกทั่วไปที่เราขับเนี่ยสมมติลูกสูบเป็นอย่างเงี้ยเวลาเบรกมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยฮะมันลักษณะนี้นะแต่เบรกชุดเนี้ยมันเป็นลูกสูบ6 pot คือหมายความว่าลูกสูบ6 pot เนี่ยมันจะเป็นเล็กกลางใหญ่เวลาเบรกเนี่ยมันจะจับจากเล็กไปก่อนจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยฮะเวลาเบรกฉุกเฉินมันก็จับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะดึงลงพื้นถนนเลยหัวจะไม่ทิ่มแต่ถ้าเกิดเป็นเบรกทั่วไปเวลามันจับอยู่หมัดอย่างเงี้ยหัวเราจะทิ่มนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผมขับใช้งานจริงมาเอาตรงเลยคือ ผมว่าหลักร้อยคันแล้วนะครับหลักร้อยคันแล้วผมขับไปส่งให้กับลูกค้ามาเนี่ยผมลอง test เบรกกระทืบเบรกลองมาแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมึงถึงขั้นกระทืบเบรกเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยรถคันนี้จะไม่มีกลิ่นตัวขี้เขม่าหรือว่ากลิ่นควันจะไม่มีแล้วเพราะว่าตัวมาตรฐานตามกฎหมายของประเทศไทยผ่านเรียบร้อย ร้อนชิบหายแล้วว่ะพี่ เฮ้ยโคตรเหมาะ
ตรงไหน
ผมโค้งหน้าเหลี่ยมไง
อ่ะคุณกดถ่ายไปแล้ว
เอายัง
ใส่เลยใส่เลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์เอ็นนะครับเดี๋ยวนี้ผมพามาดู EVEREST ในรุ่นที่เขาถกเถียงกันเยอะที่สุดเลยนะครับตอนนี้ในคอมเมนต์ YouTube ผมนะถกเถียงกันเยอะมากว่า EVEREST Titanium ขับ 2 เนี่ยทำไมลูกค้าถึงได้ไม่ซื้อตัวท็อปหรือว่าไม่ซื้อตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจถูกไหมฮะเพราะว่าคันนี้มันเป็นตัวขับ 2 นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาอธิบาย detail ใน คลิปนี้เลยแล้วกันว่าคันนี้ ทำไมลูกค้าถึงได้ซื้อและมันเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่ขายดีในระดับหนึ่งนะมันไม่ใช่รุ่นที่ขายไม่ดีนะครับ ผมบอกสเปคจากเครื่องยนต์จากโรงงานกันเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับแรงม้า 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรแล้วก็เป็นเทอร์โบไฟฟ้า 2 ลูกด้วยสเปคทุกอย่างเหมือนกับตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับในตอนนี้นะราคา 1,747,000 บาทนะครับทีนี้ มีหลายคนนะถามผมว่าเพิ่มอีกแสนกว่าบาทได้ตัวท็อป แต่ลูกค้าทำไมถึงได้มาซื้อรุ่นนี้ผมอธิบายก่อนเลยนะครับว่ารุ่นนี้สเปคทุกอย่างแรงม้าทุกอย่างเหมือนกับตัวท็อปทั้งหมด มี sunroof moonroof เหมือนกับตัวท็อปทั้งหมดแต่ลูกค้าของผมเนี่ยที่ซื้อรุ่นนี้เพราะว่าเขาไม่ต้องการได้ขับ 4 ใช่ไหมฮะเขาต้องการแค่ขับ 2 เท่านั้นเพราะเขาคิดว่ามันไม่จำเป็นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของลูกค้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับสังเกตผมเรียกว่าจมูกแล้วกันนะ สังเกตจมูกด้านหน้านะฮะ คือกระจังหน้าชุดนี้เป็นกระจังหน้าที่มาแรงมาใหม่มากนะอารมณ์เหมือนเราทำดั้งและเป็นทรงที่มาใหม่นะครับทีนี้สามารถทำสีได้เลยจะเป็นดำเงาดำด้านหรือว่าจะคาดสีอะไรจะเหมือน BMW ที่ผมทำให้กับลูกค้าก็ทำได้นะผมแจ้งเลยว่าลูกค้าผมเนี่ยที่ซื้อรถคันนี้เนี่ยเขาชอบเป็น feel แบบว่าวัยรุ่นดูไบหรือว่าเป็นสไตล์สุลต่านนะครับทีนี้สุลต่านคืออะไรสุลต่านเนี่ยมันเหมือนเป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะมีเงินอะไรประมาณนี้ก็เลยใส่ชุดแต่งที่แบบว่าชุดเทพทั้งคันเลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวไฟหน้ากันบ้างไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED นะไม่ใช่ไฟลูกแก้วนะครับคันนี้เปิดปิดอัตโนมัติแล้วสูงต่ำอัตโนมัติด้วยถามว่า สูงต่ำอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานยังไงครับคันนี้มันจะมีกล้อง lane keeping ครับอยู่ด้านนู้นนะ หรือกล้อง ADAS เนี่ยนอกจากที่เขาจะตรวจจับคนเดินข้ามถนนหรือสัตว์สิ่งกีดขวางเนี่ยมันทำงานร่วมกับไฟหน้าด้วยร่วมกับกล่องเรดาร์ที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับแล้วการทำงานของเขาเวลารถออกนอกเลนเขาจะดึงตัวรถเข้ากลับมาอยู่ในเลนให้เราได้ด้วยนะครับในระยะ700 เมตรถ้าไม่มีแสงมาตกกระทบเนี่ยไฟจะสูงให้เราเลยอัตโนมัตินะ ทีนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันวันนั้นผมขับไปในเวลากลางวัน ผมเข้าอุโมงค์ในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะลงไป test กับลูกค้านะอุโมงค์มันมีเขาเรียกว่า มันเป็นพื้นที่ที่มืดมากเพราะว่าไฟมันเสียนะครับไฟหน้าเปิดอัตโนมัติเลย เราด้วยความที่เราเป็นเซลล์ใช่ไหมฮะเราขับรถเนี่ยเราเอ้ยมันเจ๋งดีเพราะว่าถ้าลูกค้าได้ไปผมว่ามันคุ้มค่ามากเพราะว่าพอขับลงอุโมงค์ไม่มีไฟเพราะว่าไฟด้านในมันเสียไฟเปิดเราอัตโนมัติเลยเฮ้ยมันเจ๋งนะถือว่าครบคันเลยนะเดี๋ยวถัดลงมาครับคันนี้ด้านหน้านะจริงแล้วเนี่ย แต่งไม่ได้เยอะมากๆไม่ได้เยอะมากนะครับนี่ครับมันจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งคือมีกล่องเรดาร์ด้านหน้าครับพี่กล่องเรดาร์เนี่ยถามว่ามันทำงานยังไงนะ การทำงานของเขาเนี่ยมันเหมือนประมาณว่า มันจะเป็นการรักษาระยะห่างยกตัวอย่างเช่นคือคันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าไปเราไปเราตั้งรักษาระยะห่างไว้ที่พวงมาลัยเพราะว่าคันนี้มันมี Adaptive Cruise Control เข้ามาให้ด้วยนะครับมีออปชันทุกอย่างเหมือนตัวท็อปเลยยกตัวอย่างคือสมมุติว่าเราขับไปทางที่เป็นหมอกหนาๆหรือฝนตกหนาเนี่ยเรามองทางไม่เห็นเนี่ย เราตั้งรักษาระยะห่างไว้เลยถ้าเกิดเรามองคันหน้าไม่เห็นเนี่ยหรือไฟด้านท้ายของคันหน้าไม่ชัดเจนเนี่ยรถจะทำการชะลอแล้วเบรกให้เราเลยอัตโนมัตินะถือว่ากล่องเรดาร์ตัวนี้มันมีความสำคัญมากเลยนะครับผู้ชมครับนี่ครับ ถือว่า สไตล์ที่เป็นดุดันแบบนี้ก็ให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางแล้วกันในราคา 1,747,000 บาทเป็นราคาที่ถือว่าจับต้องได้นะครับสวยงามมากนะครับในคันนี้นะเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด4จุดนะในส่วนด้านหน้านะเดี๋ยวมาด้านข้างบ้างพี่เดี๋ยวขอ พี่แจ็คพี่เดี๋ยวขอด้านข้างนี้แล้วกันเพราะล้อหักทางด้านนี้พอดี นะครับคันนี้สุลต่านเขาเรียกว่า เต็มระบบเลยนะครับนะสเปคล้อทุกอย่างเนี่ยนะมีหลายคนถามผมนะว่าบอกเฮ้ยพี่ต้อมครับพี่ล้อชุดนี้สามารถใส่กับเอเวอเรสต์ได้ไหมผมบอกเลยนะครับใส่ไม่ได้ ผมบอกลูกค้าใส่ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเวลาเลี้ยวแล้วมันติดซุ้มพี่แจ็คนี่เลย มันเลี้ยวแล้วมันติดซุ้มนะ แล้ว เรามีช่างที่นี่ครับบอกชื่อเลยแล้วกันว่าชื่อพี่ปิ๊งนะ พี่ปิ๊งทำการปาดให้ผมเรียบร้อยปาดให้ลูกค้าผมเรียบร้อยดูยังไงก็ดูไม่ออกนะพี่เพราะว่าถ้าเราไม่ปาดซุ้มเนี่ยยังไงล้อก็ติดซุ้มแน่นอนนะครับนะคันนี้ใส่ล้อแม็กเป็นขอบ20เข้ามานี่นะครับเป็นก้านวายอย่างเงี้ยสวยงามมากเป็นสีดำเงาแบบนี้นะ เป็นล้อแม็กที่เขาเรียกกันว่าฟิวเจอร์อะไรประมาณนี้นะแต่ที่ผมรู้มาเนี่ย มันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับน้ำหนักที่เบาถามว่าล้อแม็กชุดนี้มีราคาที่เอาตรงเลยคือหลายตังค์อยู่นะครับน้ำหนักเบาเนี่ย คือหนึ่งเลยนะอย่างที่รู้กันว่ามันลดภาระช่วงล่างได้ดีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือมันทำให้ระยะเบรกมันสั้นนะล้อที่เบาออกตัวได้ดีกว่า นะครับนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะหลายคนจะรู้ดีนะครับแล้วหุ้มด้วยยาง Toyota RT Open กันที่นะครับเป็น 275 55 R20 ยางชุดนี้ที่ผมบอกไปนะว่ามันใส่กับ body รถตัวนี้ไม่ได้เราต้องมีการปาดซุ้มเข้ามาเป็นดอก AT ขออภัยนะเป็นดอก AT ทีนี้ดอก AT คืออะไรครับสังเกตดอกยางพี่มันจะเตี้ยหน่อย ถ้าเป็นดอก RT ดอกจะสูงกว่านี้ถ้า MT หนักเลยไปออฟโรดเลยนะฮะ ดอกตะหนากว่านี้นะดอกยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะรีดน้ำได้ดีดอกยิ่งเล็กเนี่ยมันจะรีดน้ำไม่ดีกว่าแต่การขับขี่ของดอกเล็กเนี่ยมันจะใช้ความเร็วได้มากกว่าเหมาะกับการขับในเมืองครับหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดในถนนพื้นดำในดีเลยทำความเร็วได้ดีเลยแต่ถ้าเป็นดอกใหญ่เนี่ยมันจะทำความเร็วได้ไม่มากแต่มันจะรีดน้ำได้ดีก็มีข้อดีข้อเสียกันไปนะก็ถือว่าล้อชุดนี้ที่ลูกค้าใส่เข้ามาก็ลูกค้าบอกว่าชอบในสไตล์แบบนี้เพราะว่าลูกค้าเนื่องจากไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันเป็นคนขับรถเร็วนะครับก็ไม่ว่าชอบใครชอบมันนะครับเดี๋ยวถัดมาเรามาดูชุดเบรกกันบ้างชุดเบรกเนี้ยถือว่ามีความสำคัญต่อรถใน PPV มากในยุคนี้นะครับเป็น Panamera 20Z เลยนะครับรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตทุกรุ่นในตอนนี้ใส่เป็นชุดนี้ทั้งหมดแต่ทีนี้ถามว่าทำไมมันไม่เห็นมีแบบโลโก้แบบนี้น้องต้อมแบบนี้มันไม่ใช่ครับเขาปั๊มเป็นโลโก้เขาได้เลยนะเป็นเบรกที่ built-in แล้ว custom ขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้ผมอธิบายก่อนเลยว่าเบรกชุดนี้มันมีข้อดีกว่าของเดิมยังไง ถามว่าของเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วพี่มันดีอยู่แล้วแต่พอเวลาเราใส่ชุดล้อชุดโหลดเข้าไปเนี่ยถามว่าควรจะเปลี่ยนไหมควรจะเปลี่ยนครับพี่ทั้งงบประมาณเราถึงเนี่ยชุดเบรกชุดนี้การทำงานของเขาในเวลาเบรกเนี่ยสมมติว่าเบรกทั่วไปที่เราขับเนี่ยสมมติลูกสูบเป็นอย่างเงี้ยเวลาเบรกมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันลักษณะนี้นะแต่เบรกชุดนี้มันเป็นลูกสูบ6 pot คือหมายความว่าลูกสูบ6 pot เนี่ยมันจะเป็นเล็กกลางใหญ่เวลาเบรกเนี่ยมันจะจับจากเล็กไปก่อนจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยฮะเวลาเบรกฉุกเฉินมันก็จับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะดึงลงพื้นถนนเลยหัวจะไม่ทิ่มแต่ถ้าเกิดเป็นเบรกทั่วไปเวลามันจับอยู่หมัดอย่างเงี้ยหัวเราจะทิ่มนะเพราะว่านะเพราะว่าผมขับใช้งานจริงมาเอาตรงเลยคือ ผมว่าหลักร้อยคันแล้วนะครับหลักร้อยคันแล้วผมขับไปส่งให้กับลูกค้ามาเนี่ยผมลอง test เบรกกระทืบเบรกลองมาแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมึงถึงขั้นกระทืบเบรกเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทดลองครับเพราะเวลาฉุกเฉินเนี่ยเราจะไปใจเย็นค่อยๆอุ้ยค่อยๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับฉุกเฉินแล้วก็ต้องเบรกนะแล้วเวลาเบรกต่อให้กระทืบเบรกหัวก็ไม่ทิ่มครับมันจะดึงลงพื้นนั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวถัดมาจานขนาด 410 มิลนะครับทีนี้ถามว่าทำไมจานเนี่ยมันมีขนาดที่โอ้โหแทบจะใหญ่เท่ากระมังซักผ้า ของบ้านตากล้องอีกนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในรอบการหมุนเนี่ยนึกออกกับพี่เวลาจานมันเล็กอะมันจะหมุนเร็วนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นจานชุดนี้มันเป็นจานใหญ่รอบมันจะหมุนช้ากว่าแล้วการที่รอบมันหมุนช้าเนี่ยเวลาเราเบรกเนี่ยเวลามันจับเบรกเนี่ยด้วยความที่หมุนช้ามันก็ทำให้ระยะเบรกมันสั้นนะครับทีนี้มันดูทางด้านจานจะมีการเซาะร่องเข้ามา built-in และ custom ขึ้นมาใหม่นะผมไปดูที่เขาทำมาแล้ว ผมถามช่างเลยว่าพี่ทำไมต้องเซาะร่อง แล้วทำไมไม่เจาะรูไปเลยช่างบอกว่าเจาะรูมันก็ดีนะแต่ถ้าเราขับต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเวลาเราจับเบรกจับจานเยอะๆเนี่ย pot เวลามันจับเยอะๆเนี่ยมันทำให้ถ้าเกิดความร้อนมันจัดแต่มันแตกได้เพราะจานมันมีรูไงแต่พอเวลาเซาะร่องเนี่ยมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า ฝุ่นหรือว่าอะไรที่มันสิ่งสกปรกเนี่ยมันจะทำความสะอาดด้วยตัวของเขาเองนะครับนะถือว่า ดีเลยแหละคันนี้นะฮะ ครบคันแบบนี้นะแล้วช่วงล่างคันนี้ใส่มาแบบเต็มระบบเหมือนกันนะไม่รู้ว่าตากล้องจะเข้าไปมองเห็นหรือเปล่านะคันนี้ชุดช่วงล่างเป็นชุด Profender Sub Tank 8 ระดับนะครับพร้อมลูกหมากกันโคลงหรือว่าปีกนกปรับองศามีมาให้แบบครบคันแบบนี้นะคันนี้โหลดลง2นิ้ว ชุดนี้เอาเป็นว่าเหยียบแสนเลยนะครับชุดช่วงล่างชุดนี้นะสวยมากนะครับถือว่าถามว่าทำไมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไหมผมบอกนะครับว่า ถ้าเราโหลดลงเนี่ยถามว่าไม่เปลี่ยนก็ได้นะฮะแต่ปีกนกหรือว่าลูกหมากกันโคลงของเดิมเนี่ยจากศูนย์เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรถเดิมถูกต้องไหมครับพี่ออกแบบมาเพื่อรถเดิมแต่ในเมื่อเราไปดัดแปลงทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเพื่อทำความเร็วเพื่อให้มันเหมาะกับที่เราขับเนี่ยยังไงก็ต้องใส่กับสิ่งที่มันเหมาะสมที่เขาออกแบบมาเราเลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชุดช่วงล่างนะครับทีนี้ถามว่าทำไมชุดช่วงล่างเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงผมขับรถไปส่งลูกค้ามาจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแล้วกันนะเฮ้ย feeling มันเหมือนเดิมนะตั้งแต่ต้นจนปลายหมายความว่าคันนี้ ไอ้ระบบโช้คเนี่ยมันมีน้ำมันกับแก๊สที่ทำงานร่วมกันนะครับทีนี้ทำงานร่วมกันมันคือยังไงล่ะมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับไอ้ตัวแก๊สนี่แหละมันจะช่วยระบายความร้อนของแกนโช้คด้านในได้ดีกว่ามันทำให้ feeling การขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอสะพานหรือว่ารอยต่อถนนเนี่ยมันจะเก็บ พวกนี้ละเอียดยิบเลยนะครับปกติแล้วรถที่ผมขับเนี่ยอย่างผมขับรถในชีวิตประจำวันของผมเองเนี่ยเวลาเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยออกตัวทุกอย่าง100โลแรก50โลแรกเนี่ย feeling การขับขี่มันดีมันหนึบถนนมันไม่ร่อนนะผมขับรถที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าสไตล์7ที่นั่งเหมือนกันนะครับแต่พอช่วงหลายร้อยโลที่เราทำต่อเนื่องเนี่ยด้วยความที่ช่วงล่างมันมีความร้อนสูง มันทำให้มันยวบยาบมากกว่าเดิมและเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบอารมณ์แบบใจหายครับพี่แบบเวลาเข้าโค้งแล้วแบบใจหายเพราะว่ามันมีความร้อนที่สูงไงยิ่งประเทศไทยเป็นเมืองร้อนอีกนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัว performance รถทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ ทำมาได้สมบูรณ์ที่สุดนะถือว่าต้องชื่นชมเซลล์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโดยรวมแล้วลงตัวที่สุดนะคันนี้เอาจริงแล้วเนี่ยผมรอไปติดฟิล์มด้านในนะครับรอไปติดฟิล์มแล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ไปทำความสะอาดเคลือบแก้วก็ทำการส่งมอบกับลูกค้าแล้วใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคันนี้ก็เลยขอช่างฟิล์มว่าผมขอรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนพี่ขอรีวิวให้ FC ดูก่อนแล้วกันเพราะถ้าเกิดติดฟิล์มแล้วเนี่ย รีบไปทำความสะอาดไม่ได้รีวิวพี่ส่งรถเกือบทุกวันนะครับถ้ารีวิวไม่ทันผมเสียใจแย่เลยโดยเฉพาะคันนี้นะสุลต่านแบบเต็มระบบเลยนะครับทีนี้คันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เป็น Euro 5 แล้วนะครับ Euro 5 เนี่ยหมายความว่าตรวจมาตรฐาน Euro 5 ผ่านเรียบร้อยนะครับคันนี้รถคันนี้จะไม่มีกลิ่นตัวขี้เขม่าหรือว่ากลิ่นควันจะไม่มีแล้วเพราะว่าตัวมาตรฐานตามกฎหมายของประเทศไทยผ่านเรียบร้อยถามว่าลูกค้า สงสัยอะไรใน Euro 5 คือ Euro 5เนี่ยมันจะมีน้ำมันในส่วนของตัว AdBlue เพิ่มเติมเข้ามานะ ใน BMW ก็มี Benz ก็มีเหมือนกันนะครับในตอนนี้แต่ Ford ก็มีมาให้แล้วแต่จะเป็นปี 2024 แล้วนะฮะมีมาให้เพราะว่าตามที่ผมบอกตามกฎหมายแล้วในทุกรุ่น7ที่นั่งตอนนี้ก็มีเช่นกันนะ ของ Ford ตอนนี้ถ้าเป็นกระบะยังไม่มีในเรื่องของ AdBlue นะครับแต่ถ้าเป็นกระบะเนี่ยจะมีในส่วนของตัว Raptor กระบะ Raptor เท่านั้นนะครับก็ถือว่าครบครันแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันก่อนเลย ผมรีวิวแบบไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีแบบว่าแผนว่าจะเอาตัวไหนก่อนนะครับ ด้านในทุกอย่างเหมือนกับตัวท็อปทั้งหมดเลยหน้าจอ 12.4 นิ้ว แอร์แยกอิสระซ้ายขวารองรับ Apple CarPlay Android Auto มี Wireless Charger เข้ามาให้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction มี Adaptive Cruise Control เข้ามาให้ด้วย คันนี้มี ขับเองเบรกเองก็ใส่ระยะห่างเองโหมดการขับขี่มีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับ มี sunroof moonroof เข้ามาให้ด้วย เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางคู่หน้า พี่ขออนุญาตดูซันรูฟนิดนึงครับพี่แจ็คพี่ซันรูฟนิดนึงด้านในมองเห็นไหมนะครับนะภายในทุกอย่างมันจะเหมือน American muscle เลย แต่มันอยู่ในร่างกระบะนั่นเองนะครับแอร์เย็นสบายเลยช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วกันว่าคันนี้ห้องเครื่องเนี่ยมันเป็นสไตล์ไหนนะสังเกตได้เลยว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะพี่ ตอนนี้ที่ผมรีวิวเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งพี่ ถามตากล้องพูดกับผมหน่อยร้อนไหมครับพี่
โอ้โห แต่ถามว่าร้อนไหมตอนนี้ตอบเลยว่าไม่
โคตรเดือด ไม่ร้อนใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่เกรียมครับ
<laughs> ไม่เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องนิดนึง ล้อชุดหลังเนี่ยมันจะเหมือนกับชุดหน้าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ยางโตโยต้าดอก AT 275 55 R 20 นะครับ แต่ทีนี้มันมีในเรื่องของชุดเบรกพี่ ชุดเบรกมันเป็น 4 pot พี่แบบนี้เลยนะฮะ4 pot แล้วสีแดงเนี่ยสามารถทำสีได้ custom ได้ลูกค้าชอบสีไหนทำได้หมด ผมทำได้หมดนะครับ นี่นะรถลูกค้าผมเองนะ ลูกค้าบอกโอ้อยากเห็นรถเร็วๆแล้วภายในพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าเหมือนจะมารับวันมะรืนนะ วันที่ 3 ไม่วันที่ 3 ที่ 4 ลูกค้าบอกว่าตื่นเต้นมากนะเพราะรถเป็นสุลต่านนะนี่ครับชุดเบรกนะแล้วก็ชุดเบรกใส่แยกเข้ามา ทีนี้ถามว่าทำไมต้องใส่แยก เพราะว่าในชุดของ Brembo มันไม่มีแบบไปรวมตัวเดียวกันพี่เขาก็เลยใส่เป็นชุดแยกเข้ามา แล้วจานด้านหลังเป็น 400 มิลนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้าง โอเค ด้านท้ายมาเริ่มในส่วนของตัวท่อเลย ท่อเป็น HKS นะครับพี่นี่เลยด้านนี้เลยนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนิดนึงเดี๋ยวรบกวนพี่แจ็คเอาไมค์วางใกล้ๆได้ไหมพี่ผมสตาร์ทให้ลองเบิ้ลให้ดู เสียงมันจะพูดดีพูดดีหน่อยพี่ คือเข้าด่านเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเลยสบายๆเลย แล้วผมลองเบิ้ลดูนะครับพี่ เป็นไงพี่
แจมโบ
เสียงมันจะแบบว่าพูดดีพูดดีหน่อยพี่ ท่อ HKS นะ แล้วทีนี้ท่อ HKS เนี่ยก่อนหน้านี้มีลูกค้าแล้วครับ ในคอมเมนต์ถามผมว่า เฮ้ย Euro 5เนี่ยมันใส่ไม่ได้น้องไฟหน้าเครื่องโชว์ โชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์จริงพี่มันโชว์จริงๆแล้วผมก็แจ้งช่างไปแล้วว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้โชว์นะก่อนหน้านี้ผมติดกับลูกค้าไปไม่ได้ประมาณ3เคส แล้วผมส่งไปติดตั้งให้เขาใหม่เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรถยูโรไฟแล้วตอนนี้ติดตั้งได้แล้วนะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วถือว่าติดตั้งท่อ KS ได้จะทำดังได้นะจะต่อตรงก็ได้นะแต่ขอให้เป็นช่างผู้เชี่ยวชาญนะเราจะไม่ไปทำแบบว่าในสถานที่นอกแล้วกันพี่เพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่นะเพราะช่างบางคนอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้ศึกษามาในเรื่องของปัจจุบันมากนะมันมีความเสี่ยงมากนะสมมุตินะ มันมีลูกค้าผมท่านหนึ่งนะไม่ได้ติดเบรกกับผมนะครับไปใส่ที่ข้างนอกเหมือนประมาณว่าสั่งชุดเบรกไปพี่แจ็คแล้วไปติดข้างนอกพี่พอแกะเบรกออกมาพังเลยพี่แจ็ค เพราะว่ามันเป็นระบบเบรก electronic brake booster มันเป็นเบรกไฟฟ้าไงพี่พอแกะมามันเกิดการลงคอมพิวเตอร์พี่เรียบร้อย จบเลยพังเลยพี่เอาเป็นว่าปรึกษาผู้รู้จริงๆดีกว่านะครับโอเคด้านท้ายเนี่ยมันมี blind spot mode radar อยู่ด้านท้ายด้วยคันนี้เวลารถมุมอับสายตามันจะแจ้งไฟขออภัยก็แจ้งไฟเตือนสีส้มเท่านั้นผู้ขับขี่ได้ชัดเจนมากในระยะ 50 เมตรเนี่ยคือชัดเจนเลยนะครับนะและคันนี้มีระบบเบรกอัจฉริยะด้านท้ายด้วยนะสายสเกิร์ตด้านหลังเป็นวิกเตอร์นะครับท่อหลอกเป็น4ท่อแบบนี้นะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีทั้งหมด 4 จุดนะครับในคันนี้นะแล้วฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยคันนี้ถือว่าครบคันแบบนี้สีดำดูๆแบบนี้ดูเป็นแนวทางได้นะอีกอย่างหนึ่งครับไฟท้ายพี่ไฟท้ายเหมือนตัวท็อปนะตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปไฟท้ายจะเป็นลักษณะนี้มีถามว่าคืออะไรน้องไฟท้ายลักษณะนี้ ถ้าเป็นเอเวอเรสต์ตัวเริ่มต้นพี่ตัดตรงนี้ออกไปเลยพี่แจ็ค ตรงนี้ไม่มีตัดออกไปเลยมีแค่ตรงนี้ฮะถ้าเป็นตัวเริ่มต้น ครบคันเหมือนตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับพี่แจ็คมีอะไรอยากถามไหม
ต่อเลยครับผม
ต่อนะโอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนเลยพี่แล้วเราก็จะจบคลิปกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับกดยังพี่ ยักกดแล้วเหรอ ครับขออภัยนะเมื่อกี้ กล้องผมไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าด้วยความที่อากาศมันร้อนจัดนะก็เลยยืมกล้องของพี่แจ็คนะมือกล้องผมเองนะขออภัยด้วยนะเดี๋ยวมาท้ายคลิปครับอย่างสุดท้ายแล้วไมค์เข้าดีไหมพี่แจ็คพี่ เข้าดีเนาะ
โอเค
โอเค คือทีเนี้ย ห้องเครื่องเนี่ยกับสุดท้ายพี่เดี๋ยวกล้องจะไม่ไหวสังเกตหน้าเครื่องยนต์เลยครับพี่สายพานมูเล่หรือว่าพวกอะไรที่อยู่หน้าเนี่ยไม่มีแล้วเพราะเขาตัดออกไปแล้วเพราะว่าเขามีพัดลมไฟฟ้าเข้ามาพัดลมไฟฟ้าคือด้านนี้พี่มันจะควบคุมการทำงานโดยรีเลย์คอมพิวเตอร์นะอุณหภูมิทุกอย่างอ่ะมันจะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะดึงกำลังจากเครื่องยนต์มานะครับทีนี้ถามว่าพัดลมไฟฟ้ามันมีข้อดียังไงนะรถยุโรปสูงๆเนี่ยราคา 3-4 ล้าน 6 ล้านอ่ะเป็นพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดคุณภาพไม่ต่างกันคล้ายกันทุกอย่างนะครับ มาตรฐานเหมือนกันเลยเพราะว่าเราจะไม่ดึงกำลังจากเครื่องยนต์มาเวลาเปิดแอร์สังเกตเวลาเปิดแอร์มันจะโหลดกำลังมาพี่แล้วมันทำให้น้ำมันอ่ะมันเกิดการสิ้นเปลืองแบบสวิงมันกินน้ำมันแบบสวิงก็เลยเครื่องยนต์ทำงานแบบเต็มร้อย แล้วก็พัดลมทำงานแบบเต็มร้อยนั่นเองนะครับแล้วมีส่วนของตัวฝาโฟมเข้ามา ฝาโฟมพี่ฝาโฟมมันกักเก็บความร้อนได้ดีแล้วไม่ให้เสียงเข้าไปกระทบกระเทือนด้านในห้องโดยสารด้วยนะฝาโฟมตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับเอาเป็นว่า ครบคันแบบนี้นะ ลองชั่งน้ำหนักดูได้นะครับ แล้วแบตเตอรี่โฟโมโค AGM 800 TTA ด้านนี้พี่มีโครงกิจอยู่ด้านในคอยซับเจลซับน้ำซับน้ำกรดเพื่อไม่ให้กระเฉาะออกมาทำให้เปื้อนแล้วจ่ายไฟได้แรงได้ลึกมาก เพราะว่าเรามีไดชาร์จขนาด 250 แอมป์พี่ด้านนี้ ไดชาร์จขนาด 250 แอมป์ทำให้เขาเรียกว่า ไม่ทำให้ไฟรถมันตก แค่นี้เองไม่ทำให้ไฟรถมันตกนะครับ แล้วท่อแอร์ฝั่งท่อแอร์ด้านนี้ครับพี่แจ็คพี่ท่อแอร์ด้านนี้พี่ยังจับแล้วยังเย็นอยู่เลย เพราะว่าการที่เขาไว้ท่อแอร์อยู่ฝั่งนี้เนี่ยเพราะว่าฝั่งนี้มันฝั่งเย็นฝั่งนู้นฝั่งอุ่นพี่เพราะเทอร์โบมันอยู่ฝั่งนู้นนะการเปิดแอร์แป๊บเดียวเย็นเลยพี่แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างพี่คันนี้มันเป็นเทอร์โบ2ลูกนะครับเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะ1ลูกทำงานรอบต่ำอีก1ลูกทำงานในรอบสูงนั่นเองนะครับนะถือว่าความเร็วได้ตั้งแต่ต้นจนปลายแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวถัดมาเพราะว่าตากล้องผมจะเป็นลมแล้วนะฮะเดี๋ยวถัดมาคันนี้มีเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster เข้ามาด้วยนะครับนะถือว่าเป็นเบรกไฟฟ้าที่เหมาะสมกับการที่ใส่เป็นแบบว่าพวกเบรก Brembo เลยครบคันแบบนี้เพราะว่าคันนี้มันมีเบรกอัจฉริยะด้านหน้าด้านท้ายพี่สังเกตตรงนี้พี่แจ็คพี่มันจะมีสีพี่เห็นไหม มันไม่ได้จ่ายน้ำมันเบรกแบบ4ล้อทีเดียวนะพี่มันจ่ายทีละล้อนะ มันจ่ายทีละล้อเพื่อ safety ชีวิตให้เราเลยแหละคร่าวๆแล้วกันนะแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ช่วงล่างอย่างเฟี้ยวพี่อย่างตึงพี่แจ็คเพราะว่าเขาให้เป็นวัดลิงก์เข้ามา วัดลิงก์เนี่ยหมายความว่ามันเหมือนประมาณว่าไม่ได้มีแหนบนะ feeling มันจะไม่เหมือนกระบะพี่มันจะไม่มีความแข็งกระด้างมันจะคล้ายกับรถเก๋งเพราะว่าจากประสบการณ์ของลูกค้าผมและผมได้พูดคุยลูกค้าบอกว่าคล้ายรถเก๋งเลยขับแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะแข็งกระด้างเหมือนรถกระบะเลยน้องกลัวมันจะลองมาลองก่อนครับพี่ feeling เหมือนรถเก๋งเลยเพราะเป็นวัดลิงก์เงี้ยสมมุติว่าตรงนี้มันเป็นเพลาขับพี่ตรงๆนะแล้ววัดลิงก์มันจะเป็นก้านอย่างเงี้ยพี่มันเป็นก้านอย่างเงี้ยพี่แจ็คพี่เวลาเข้าโค้งยึดเกาะถนนมันก็จะดีกว่าแล้วโช้คเนี่ยวางไว้นอกแคสซีแล้ววางขวางเพื่อการเข้าโค้งยึดเกาะถนนให้ดีวางเอียงๆนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเข้าโค้งรถมันจะเกิดการเอียงพี่มันจะแยงเข้าด้านข้างแค่เองวางไฟด้วยช่วงล่างครบคันนะคันนี้ย้ำราคาอีกทีครับ 1,747,000 บาทนะใครชอบแบบนี้นะติดต่อมาที่ต้อมฟอร์ดเองได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ท้ายคลิปครับหรือเอาอีกครึ่งชั่วโมงไหมครับพี่แจ็คพี่
เอาพอแล้วครับผม <laughs> นี่ก็ละเอียดแล้วฮะ
<laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับ ช่องต้อมฟอร์ดเอ็นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ขึ้นไปใช่ป่ะ แรกๆมันก็ไม่ค่อยมี